สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไอแอมตาก็จะพาทุกคน มาปีนเขาค่ะ เพื่อจะเก็บเห็ดนะคะ ทุกคน วันนี้มาดูกันนะคะว่าไอแอมตาจะพาทุกคนเก็บเห็ดแบบไหน ได้เห็ดอะไรบ้าง แล้วตาอยากเจอเห็ดเหลืองจะเจอสมใจไหมคะ มารอดูกันนะคะทุกคน หลานชายมาด้วย เซตามาทำอะไร
สวัสดีค่ะ เซตางง
หลานงง
เจอดักหน้าดักหลังเซตางงเลยสิครับ เซตาสวัสดีครับวันนี้เซตามาเป็นบริการให้แม่นะคะ
หนุ่มฮอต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  หนุ่มฮอต
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือคณะทัวร์วันนี้ของเรานะคะ สาววาวา bynorway หลานชายนะคะ แล้วก็หอมซับปุ๊ปี้ค่ะ
เป็นลูกนี่บอ
อุ้ย
ลูกแดงๆนี่ไหม ดูว่า
ไหน
เห็ดไหม
ลูกอะไร
เหมือนกัน ลูกอะไรอ่ะ
เต็มเลย สายตาเรา เห็ดเหลืองจ้า เห็ดเหลือง เฮ้ย เต็มเลย ทุกคน ทุกคนทางนี้ค่ะ
เห็นแล้ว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 
เฮ้ย บงวะ สเตนซบหรือเปล่าอันนั้นน่ะ
โอ้ ว้าย
อุ้ย นู่นนู่นตรงนู้นด้วย
โอ้ยตามไปหมดเลย
ทุกคนค่ะ อย่าตกใจกับเสียงอีฉันนะคะ เพราะว่าอีฉันแบบตกใจมาก อู้ดูกอนี้ค่ะคุณ
เยอะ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 มากเยอะมากค่ะเยอะมาก
เทป่ะ
โอ
โอ้
้
โห เซตา <laughs> ขออนุญาตเก็บนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงค่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตลูกขออนุญาตเก็บนะคะ
เฮ้ย บางวานู่น เกิดเห็นเห็ดข้างบนไหม
นู่นทางนู้น
นู่นนู่นอันใหญ่นู่นน่ะ เกิดไปดูอันนู้นดิ เก็บอันนี้ก่อนนะคะทุกคน คือมันเยอะมาก โอ๊ย
เก็บ
เก็บยังไงล่ะทีนี้
น้ำลายตาถือแม่เก็บ
ไปปลาขายให้แม่
ขออนุญาตนะคะ โห บางวาดูกอนี้ดิ
เยอะมากเยอะมาก
บางวา
เยอะมาก
บางวาดูกอนี้ดิ บางวา กอนี้
มา
<laughs> ไม่ฟังเลย ขออนุญาตเก็บกอนี้นะคะ มันสวยมากทุกคน เอานิ้วลงไปนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็ตาก็จะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตาทำให้ดู นี่ นะคะ นี่ เอานิ้วลงไป แบบนี้ โอ๊ย
ให้ลูกชายเป็นตากล้องให้
อะไรมันกัดนะ โอ้โห นี่นะคะทุกคน
สุดยอดค่ะ
โหย มีความสุขมาก นี่นะคะ
จะโอเคไหมมากับหนู
โห วันนี้ที่แบบพูดว่าอยากเจอนี่คือได้เจอสมใจเลยนะคะ โห ฟินมาก ฟินมาก
ก็ไม่เอานะคะ
ฟินมากค่ะ สตาร์เป็นตัวนำโชคของแม่นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณไอ้ลูกหมา
โอ้ย เก็บแบบฟินๆเลยนะคะทุกคน ขออนุญาตเก็บแบบฟินๆเลยนะคะ นี่
โอ้ยแม่เจ้า
แหวกอันนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก
ทำลายมันทำลาย
โอ้ยเก็บ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน โหมีความสุขเลยอ่ะ มีความสุขเลยชอบมาก
ว่าจะตัดอันนี้ขาด้วยนะคะ
อยากเก็บเห็ดอย่างเงี้ยแหละ
มีคนถือกล้องให้
โห
อันนี้ลูกชาย
อยากเก็บเห็ดอย่างนี้เลยนี่
โอ้กว่าจะอ้อนนั่งมาได้นะคะ
สงสัยที่เจอแน่เลยใช่ไหม ยังว่าป่านี้โอเคเลยนะเนี่ย
สงสัย ปลานี่ใช่ปลานี้ปลาเห็ดเลย
เลิศอะ เราก็ตัดไอ้นั่น ตัดหางมันใช่ไหมพี่วาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัดขา
ตัดขามันไว้นะคะแล้วให้มันเพาะเชื้อที่นี่ต่อไปนะคะเราก็ไม่ต้องเอาไปนะคะทุกคน ไม่อยาก ได้สมใจเลยค่ะ
ตามไหมครับตามไหมครับ
ได้ เห็ดเหลืองสมใจเลยนะคะที่ตาอยากได้เนี่ย สมใจมากเนี่ยทุกคนต้องค่อยๆแหวกนะคะเพราะว่า นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่แล้วทุกคนจะเห็นนะคะนี่ ค่ะดูรากมันข้างล่างนะคะ ต้นนางก็จะใหญ่อยู่นะคะทุกคนนี่เห็นไหม
อย่างนี้ลูก
เห็นไหมคะแหวกลงไปนะคะ นี่ นะคะ อุ้ย เดี๋ยวนี้ตาตัดนะคะ ตัดนิดนึงเพราะว่า
มันต้องสิ
เราต้องเอา ตัดไว้นะคะ พอเราถอนมันแล้วแล้วก็ปิด ไอ้นี่นางหน่อยให้นางอยู่ ที่เดิม
นี่เลย
นี่นะคะ ฟินมีความฟินเลย ทุกคน โอ้ย ดิฉันฟินค่ะ อุ้ยต้นเล็กแต่ว่าโดนมาแล้วก็ เอามาหน่อยเอามาเลยแล้วกัน ขออนุญาตเล็บจิกเลยนะคะ แล้วก็ปิดที่เดิม ทุกคนค่ะเยอะมากค่ะกอนี้ให้พี่สาวทำเราไปเอากอนู้นดีกว่า เรามาเอากอนี้ค่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ค่อยๆนะคะเห็ดมันเยอะอยู่
เออ ฮะ
เห็นไหมคะทุกคน
ไม่ได้ยิน
นี่เห็ดก็เต็ม
ทางนี้ก็เยอะ
ค่อยๆเก็บ
เราต้องโวยวายนะคะ เข้าป่าเราต้องโวยวายค่ะ
ทุกคนเห็นไหมคะ
ตาโวยวายสิลูก
โอ้ยอยากจะให้ทุกคนเห็นข้างล่างมันนะ ค่อยๆ จังหวะมือของตานะคะ นี่ โห นี่ค่ะ เสตาไม่มีเสียงเลยแฮะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันขึ้นเป็นกอแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ถอนเลยจ้ะ อ๋อ
จะทำมาตรงนี้เลย
เยอะมากค่ะทุกคน กอนี้ใหญ่มาก
เต็ม มีคนแบกเห็ดลงมีคนเห็ดเก็บ
เซตาต้องไปเอาไอ้นั่นแล้วแหละ ถังใหญ่อะ
<laughs> ไม่ใช่ตาต้องแบก
เซตาต้องแบกแล้วก็ไปเอาถังใหญ่มา กอนี้ใหญ่จริงๆนะคะทุกคน โหฟินเลย ที่พูดว่าอยากเก็บอยากเก็บได้เก็บสมใจละ
มาจริงๆ จริงมาก
ขออนุญาต กบๆให้เขาหน่อยนะคะ เห็นไหมคะต้นเล็กต้นน้อย
เล็กมากเราก็ไม่เอานะคะเอาไว้ให้เขาโตเดี๋ยวเราก็ไม่เก็บ
ใช่ เราก็ เอาต้นที่มันสวยๆใหญ่ๆพอเนาะ เห็ดเหลืองเต็มเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะอันนี้ตรงกอนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เราก็จะแหวกๆหน่อยนะคะ นี่ โอ้ยเมื่อกี้ตาแหวก ขอประทานอภัย เราก็ เด็ดเอาเลยนะคะนี่ แล้วก็ ปล่อยให้ ให้รากมันเนี่ย ให้เชื้อมันไว้งอกอยู่นะคะ โหมันกำลังขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน โอ้ สวยมาก แป๊บเดียว แป๊บเดียวค่ะทุกคน ดู นี่เห็นไหมคะมันงอกงอกเนี่ยค่ะ เราต้องอาศัยการแหวกนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ อุ้ย มันอยู่เนินเขาค่ะ เนี่ยเราต้องแหวกแหวก อันนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่า นี่เห็นไหมคะเป็นดอกๆเลยค่ะทุกคน อันนี้สวย
เห็ดแครอทก็มี
มีเหรอ เออเก็บมาด้วยชอบ
เห็ดแครอท
นี่ค่ะ ก็ต้องแหวกช่อเอาช่อมันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ โห ฟินเลย เฮ้ย สายตาดูแม่ด้วย
ตลอดเลย
จะคว่ำน่ะ
พี่ตาต้องถือนี่ละ
เมื่อย เมื่อยหลัง ขออนุญาตนะคะ เมื่อย นี่เห็นไหมคะทุกคน ต้องแหวกนะคะ ต้องอาศัยการแหวก
มันเต้นซบเหรอ
ฮะ
เต้นซบเหรอฮะ
ก็นั่นน่ะแหละ ก็ คิดว่านะ ก็ลองดูอ้วไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
นะ
เลย เฮ้ย เห็ดเหลือง เดี๋ยวเราไปหาพี่วา นางกรีดกราดมาแหละ แสดงว่าเยอะ โห เห็ดขาลาย เห็ดลาย ใหญ่มาก พี่วา อันเนี้ยเห็ดอะไรนะ ขาลายหนังส้ม สวยมาก เดี๋ยวให้พี่วามาเก็บนะ เดี๋ยวให้พี่วามาดูทีนึง <laughs> คืออีสันกับบ่มั่นใจเด้อค่ะ
นี่ค่ะโน่นค่ะ
ขอประทาน
เราไปเก็บย้อนเก็บนี่ ไปเก็บตรงนี้ดีกว่า
สมใจอยากเลย เหรอ เลิศอ่ะ เนี่ยเห็ดเหลืองที่ตาอยากเก็บนะคะ เดี๋ยวก่อนนั้นเห็นไหมคะทุกคน มันจะเหลืองอร่ามตัดกับต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวนะคะ ซึ่งมันเด่นชัดมาก นี่ค่ะ นี่ ก็ เยอะมากนะคะ วันนี้ต้นก็จะยาวหน่อยเนาะ นี่ นี่เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ กำลังสวย กำลังสวยเลยค่ะทุกคน อุ้ย นี่ แหวกขึ้นไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ ต้องแหวกนะคะ นี่ เห็ดเหลืองดีแท้ ค่ะทุกคน บางว่าที่นี่มีเต็นซบด้วย
มีแต่ไม่ใช่ป่านี่
เหรอ
ปิ๊บ
นี่เธอ โอ้โหเบลอเลยน่ะ ทิป
เผาจิ๋มซะ
เถ่าแล้วเนาะอู้นู่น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  เดี๋ยวไปดู โอ้ โอ้ ใช่ค่ะ ใช่ เห็ดขาลายค่ะ ใช่ไหม พี่วะ อันนี้เห็ดขาลายอะ เห็ดขาลายบอ ดิฉันมั่นใจนะคะว่าใช่แน่นอน นี่ โอ้ เห็ดขาลายค่ะ เห็ดขาลายหมกส้มนะคะ นี่นะคะทุกคน แข็งแรงดีอยู่ เอาออกอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้ตามที่พี่สาวเขาทำนะอุ้ย มันเน่า มันเน่า อุ้ย มันเน่า โอ้ย มันเน่า เห็นหนอนไหมคะ อุ้ย มันเน่าค่ะ เห็นหนอนไหมทุกคน โอ้ ขอโทษ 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 เสียดายด้วยค่ะ แป๊บหนึ่ง เก็บ เห็ดเหลืองที่ ต้องการก่อน เดี๋ยวไป เนี่ยนะคะทุกคน โห ป่านนี้ฟินฟินไปเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ คุณมีเห็ดให้ฉันนะคะ ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ ทุกคน ให้ดูนะคะ โอ้ มันไม่ง่ายเลยนะคะ กับการที่เราจะต้องปีนป่ายนะคะ แต่ว่ามันก็สนุกนะคะได้ออกกำลังกายไปด้วย โอ้ โห นี่มันซากศพเซนซบค่ะ ใช่ปะพี่วา นี่
น่ากลัวเลย
เป็นซากจ้า นางแก่นางเฒ่าแล้วจ้า นี่ไงใช่ไหม
เห็ดขาลาย
เห็ดขาลายซากเห็ดขาลายค่ะ โทบาท นี่ก็ขาลายใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ขาลายเยอะมาก โอ้เซตา เซตาได้เต็มแล้ว
เนี่ย อู้ทางนั้นเลย
เห็ดหนังไก่
ไม่เก็บเหรอคะทางนี้
ทางนี้เขาว่าเต็มแล้วเกิดเก็บเลยโอ้โห เห็นไหมคะขาวๆค่ะ ไปค่ะกอใหญ่ๆกอนั้นเราให้พี่วาเก็บ เราจะไปดูกอใหม่ๆนะคะทุกคนอ่ะ
นี่ป่าที่จะพาไปอย่างนี้เลยพี่
อันนี้ก็เซียนค่ะนี่เขาเจอนางเอกของป่าค่ะ
นางเอกของป่าจ้ะ
โหแก่ไหม
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ขาแข็งแต๊ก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 
โห สวยสวยสวย
หนูชอบกินดอกอย่างเงี้ยตลกไหมคนอื่นเขาไม่กิน
สวยสวยสวย
แต่ว่ามันจะต้องแกะอันนี้ออกแล้วก็เอาแต่ข้างบนมันแล้วก็หางมัน
อ๋อโอเค
อ่านะคะ
เนี่ยนะคะจาก ทิปนะคะทิปแล้วก็เซียนกูรูอีกคนหนึ่งนะคะ
โอ้ยเลือดมากเลย
ทิปอันนี้เห็ดอะไรอ่ะกินไม่ได้เหรอสวยชิบหายเลย
มีเพื่อนอีกไหม
เนี่ย เห็ดอะไรอ่ะ สวยมาก
ไหน
นี่ เห็ดพิษเหรอ
โอ้ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
สวยเนอะ ไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยกิน
โอเคจบไปโอเค ไปอุ้ย
แต่นั่นนะโอ้โหเปฟอเฟ่อะ
อุ้ยผมค่อย อุ้ย อุตส่าห์มัดผมมาแล้วนะยังจะเกี่ยวผมฉันอีก
ลองไปดูทางนี้หน่อย
โอ้ต้องก้มๆเงยๆนะทุกคน
ทางเขาขึ้นเขาเนี่ย
หลังไม่ดีเนี่ยก็เดาะได้นะ
โอ้ยมันเป็นทางเขาขึ้นเขานะเนี่ย เออหนูเห็นทางเขาเดินอยู่
นะคะทุกคน สีชุดดิฉันก็จะค่อนข้างแบบ ซอฟตานิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหลงทางต้องเห็นนะคะต้องเห็นนะคะ
หนูไม่ใส่เสื้อเรืองแสงใส่เรืองแสงจริงนะเจ๊
เออ
ถ้าหน้าเฮกมาเก็บเห็ดอะ
ใช่ไหมเพราะมันจะไม่เห็นนะ
ใส่ชุดสะท้อนแสง
เนอะมันต้องใส่สีสดๆนะเข้าปงเข้าป่าน่ะ คนจะได้เห็น
ตอนแรกมาเที่ยวเว้ย สามีซื้อแจ็คเก็ตซื้อแจ็คเก็ตให้สีแดงเข้าป่า
สังเกตถ้าเหนื่อย
พี่ก็เลยว่าทำไมต้องสีแดงวะ เอ้ามันใช่ไหมเนี่ย
มาดูเร็ว ไม่มั่นใจ
เออนี่มองไกล
ใช่ไหม เห็นอินหยัง
แม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะทุกคนเสียใจ
ไม่ใช่ เห็ดพึ่งแหละ
ฮะ
เห็ดพึ่งค่ะแต่ไม่ใช่สเตนโซฟ
อันนี้ฉันไม่รู้
อ๋อเหรอ
เก็บจ้ะ
ฮะ
ให้ทิปเก็บ
เก็บจ้ะ
ใครกินทิปกินทิปเก็บ
อันนี้ฉันไม่รู้ฉันไม่เก็บนะคะ
กินได้มันไม่เก็บก็กินได้อยู่เก็บ
ทิปชอบกินนะให้ทิปเก็บเพราะพี่วาไม่กินถ้าพี่วาไม่กินเราก็
นี่มันก็เห็ดพึ่งเนี่ยเห็ดพึ่งเต่า
อ๋อ ไวมากไวเวอร์ นี่ของอีฉันนะคะ
เอ้า
นี่
ถ้ามันมีที่ขายเห็ดนะหนูคงไม่ได้ออกจากป่าหรอกพี่
เนอะมีความสุขเนอะ การหาเห็ดน่ะ
ดงเห็ดอะไรไม่รู้พี่
เอ้ยเห็ดกินไม่ได้นี่ทำไมมันสวยอย่างนี้อะคะคุณ
ไปเห็นดงเห็ดพริกนะเห็ดสีม่วงนะสีสวยสวยขึ้นเป็นฝูง
อารมณ์เสีย เหรอ เนอะ
ไปยืนดูทำไมมันสวยจังวะ
กินไม่ได้เนอะ เซ็ง สวยเนอะ ฟินมากเลยนะคะ โหตาได้เห็ดแบบ เห็ดเหลืองสมใจแล้วค่ะนี่ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็รอดูนะคะว่า เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดตรงไหนกันต่อ วันนี้ไหนๆเราก็มีโอกาสได้มาทั้งทีเราต้องไปต่อค่ะทุกคน บาย
Nei.
หลานชายเขาจะแบบขำ <laughs> เสตาไปงงเสตางงกับน้ำมัน